สวัสดีครับ นี่คือ insight News น่ารักแถมสดใสสุดๆ ลิซ่า BlackPink อวดลุคยิ้มหวาน ดูขี้เล่นแฟนๆแห่ไลค์รัวๆ เปิดโหมดเซ็กซี่ออกมาหลายรอบแล้วสำหรับศิลปินชื่อดังลิซ่า และลิสามโนบาลหรือลิซ่า BlackPink ที่ทำอะไรก็ถูกจับไปเป็นกระแสเสียหมด ยิ่งเรื่องความสวยและปังของเธอด้วยแล้ว บอกเลยใครๆก็ยอมแพ้ เพราะสาวลิซ่าเก่งและปังมากจริงๆ แต่ล่าสุดที่หลายคนเขินแทนและชมหนักก็คือโหมดเซ็กซี่ของเธอ ที่หลายคนพากันบอกว่าลูกสาวโตแล้ว และชมความสวยของเธออย่างมากมาย ขณะเดียวกันหลายคนก็บอกว่าอยากให้เธอลงรูปเยอะๆ จะลุคไหนก็ได้ ขอดูหน้าเธอเป็นพอ งานนี้สาวลิซ่าเลยจัดให้ ออกมาอวดความน่ารักสดใส แต่มีสไตล์ให้เห็นกันอีก โดยเป็นลุคหนาวๆสบายๆ ซึ่งเธออวดรอยยิ้มสดใส จนแฟนๆยิ้มตามทีเดียว ไม่อยากพูดเยอะ เพราะรูปยอดไลค์แรงมาก ไปดูกันเลยจ้า อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ